สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาชม พระผงแห่งเมืองนครปฐมเลยนะครับ เกจิดังแห่งเมืองนครปฐม ท่านผู้ชมเห็นปุ๊บนั่งมีเห็นมีเสืออยู่เงี้ยต้องพอจะเดาได้ไหมครับหลวงพ่ออะไร นี่คือหลวงพ่อเปิ่นครับ วัดบางพระรุ่นชนะมาร นี่ครับ นี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนครปฐม รุ่นชนะมาร ท่านใดที่ต้องการชัยชนะนะครับ บูชารุ่นนี้คล้องติดตัวครับเพื่อท่านจะมี ความ ชัยชนะ ประสบผลสำเร็จ ในการแข่งขันนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นชนะมาร